ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะ วันนี้อยู่กับผมคนเดิมภูมิสตูดิโอนะ ก็นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกมอ่ะ Hayday เนาะหลังจากที่ผมได้อัพคลิปก่อนๆไปนะนานมากแล้วนะครับ ก็ยังมีคนดูอยู่เรื่อยๆเนาะ ซึ่งก็ นานละคลิปนั้นนะครับ ส่วนตอนนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง นะผมก็จะมาสอนทริค ดีๆ ที่มือใหม่ต้องรู้เลยนะ เออมือใหม่จำเป็นต้องรู้แล้วก็ อ่าจำเป็นต้อง ใช้นะครับ อืมนะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีอ่ามาสอนทั้งหมด ห้า ข้อนะครับ ก็มีตั้งแต่ หนึ่ง การหาเงินแบบไวๆนะ สอง แล้วก็การอัพเลเวลแบบไวๆนะครับ แล้วก็ การอัพ ของต่างๆ อัพคลังนะ ก็จะเป็นจำพวกยุ้งฉางนะครับ แล้วก็โรงนาเนาะ ซึ่งมือใหม่จำเป็นมากๆนะครับ แล้วก็การตัดต้นไม้นะ หาของยังไงนะครับ การระเบิดหินเราจะไปหาระเบิดจากไหนนะ อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือการหาเพชรนั่นเอง ซึ่ง การหาเพชรที่ผมบอกนั่นคือการหาเพชรแบบฟรีๆเลยนะ เราไม่ต้องเสียเงินเลยนะครับ ซึ่งฟาร์มของผมก็เลเวล ห้าสิบกว่าแล้วเหมือนกันนะ อันนี้เป็นฟาร์มที่ผมจะเอามาสอนนะ ผมจะเริ่มเล่นใหม่เลยนะครับ อืม แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมีเลเวลเจ็ดก่อนนะครับ รีบ ทำให้ถึงเลเวลเจ็ดไวๆนะ โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะตัดไปถึงตอนเลเวลเจ็ดเลยเนาะ นะครับ เดี๋ยวยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะ เออ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงเลเวลเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้โห ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเลยนะ กว่าจะถึงเลเวลเจ็ดนะครับ แต่ หลังจากเลเวลเจ็ดเนี่ยจะง่ายขึ้นนะ ทุกๆอย่างจะง่ายขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราได้มาหลังจากเลเวลเจ็ดเนาะก็คือร้านค้านะครับ นี่นะครับ ร้านค้าเราจะได้มาทั้งหมด ห้า ช่องนะ ให้เราเอาของมาขายตรงนี้ได้นะครับ กับหนังสือพิมพ์ตรงนี้เลยที่ดิ้นๆอยู่นะครับ ปึ๊บๆอยู่นี่เลยนะครับ นะ มันจะเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่ามันจะง่ายยังไงนะ โอเค หัวข้อแรกของเราคือการหาเงินให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ในช่วงแรกๆในช่วงเลเวลประมาณนี้นะ นะครับ ก็ วิธีการหาเงินก็คือให้เราปลูกข้าวนะครับ ทำไมต้องปลูกข้าวนะครับ คำถามแรกมาเลย ข้าวใช้เวลา สอง นาทีนะครับ ในการเติบโตซึ่งไวสุดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราจะได้โบนัสจากข้าวนะครับ ผมดูว่าผมจะได้โบนัสไหม ฟึบ นี่นะครับ โบนัสเราได้ เป็นเทปเมื่อกี้นะฮะ แล้วก็ปลูกข้าวต่อ เทปเมื่อกี้นะครับ เป็นเทปสำหรับเอาไว้อัปเกรดนะ พวกโรงนา พวกเอ่อมีแต่โรงนาแหละ เทปนะครับ แต่ว่าข้าวจะสุ่ม จะสุ่มของนะ คือสุ่มของพวกนี้นะครับ พวกสลัก พวกไม้กระดาน เทปกาว ก็สุ่มของ พวกสุ่มของอัปเกรดต่างๆนะ รวมถึง ระเบิดนะครับ ที่ตัดต้นไม้ ขวาน อะไรพวกนี้นะ ซึ่งเราสามารถเอามาขายได้นะ อืม ผมจะขายทิ้งเลย ขายหนึ่งอันพอ ขายในราคาสูงสุดเลยนะครับ ให้เราขายในราคาสูงสุดเลย นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเพิ่งขายดีกว่า เออ เออขายได้เลย ขายพร้อมข้าวนะ ให้เราขายข้าวด้วยนะครับ ข้าวที่เราเหลือนะครับ หลังจากที่เรา ปลูกเสร็จนะ ให้ขายราคาสิบบาทนะครับ เออ แล้วก็ผมขายสลักไปด้วยเลย เออ เทปกาวไปด้วยเลย อืม คือข้าวนี้ให้เราขายแค่สิบบาทนะครับ เพราะว่าถ้าขายแพงมันจะเริ่มขายไม่ออกเนาะ มันจะทำให้ อ่า พื้นที่ที่เราต้องใช้มันเต็มนะครับ ก็คือที่เก็บของพวกนี้นะ ถ้าเราปลูกเยอะๆนะครับ มันจะเต็มก่อนนะ โอเค แล้วก็ต่อมาก็คือให้เราไปดูที่หนังสือพิมพ์ หนังสือพิมพ์เนี่ยให้เราหาพวก นี่ พวกแครอทนะครับ ไม่รู้จะเจอป่ะนะ อาจจะไม่เจอนะครับ อาจจะไม่เจอไม่เป็นไรนะครับ ก็เก็บไว้ก่อนนะ ก็ให้เราซื้อแครอทมา ซื้อแครอทณที่นี้ก็คือบางคนเนี่ยจะขายสิบชิ้น แค่ยี่สิบบาทนะครับ ขายยี่สิบบาทได้ถึงสิบชิ้นนะ ให้เราซื้อมาเลย หรือต่ำกว่านี้นะหนึ่งบาท บางคนขายแค่หนึ่งบาทต่อ อ่า ต่อสิบชิ้นนะครับ ให้เราซื้อมานะครับ แล้วก็มาขายในราคาเต็มเลยนะ แครอทเนี่ยสิบชิ้นในราคาเต็มเลย ซึ่งแครอทยังขายไวอยู่นะครับ ขายไวมากนะ ผม ผมดูแล้วตั้งแต่ อ่า ปี สองพันยี่สิบ จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง นี่ผมก็ยังดูว่ามันยังขายไวอยู่นะ ก็ยังแนะนำให้ยังขายพวกนี้อยู่นะครับ อืม อ๋อ ลืมบอก คือถ้าเราได้โบนัสจากพวกไอ้ เทปกาวเมื่อกี้มานะครับ ก็อย่าเพิ่งขายนะ เห็นไหม อันนี้เราได้ระเบิด ระเบิดหินใหญ่นะครับ ระเบิดไปเลย ซึ่งเรายังจำเป็นต้องใช้นะ ทุกๆอย่างเลยเรายังเป็นต้องใช้ในช่วงแรกๆนะครับ ที่จริงถ้าไม่จำเป็นก็อย่าขายก็ได้นะ อืม โอเค เราปลดล็อกอะไรพวกนี้แล้ว ที่จริงถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งขาย เพราะว่าเราต้องได้ใช้อยู่นะ เออ นะครับ หัวข้อต่อมาเลยก็คือการอัพเลเวลให้ไว การอัพเลเวลให้ไวมีอยู่วิธี อ่า รู้สึก สองสาม วิธี แต่วิธีที่ไวที่สุดคือวิธีนี้เลย ปึ๊บ นี่นะครับ การทำคำสั่งซื้อพวกนี้ อ่า ให้เราส่งให้หมดนะครับ เราพยายามส่งให้หมด ถ้าส่งได้นะ อย่างในตรงนี้เราส่งของที่เราได้ สามสิบเอ็ด อี พี ก็ส่งไปนะครับ ไม่เป็นไร อันนี้เหลืออันเดียวนะครับ แล้วทีนี้ ไอ้พวกของที่เราส่งไม่ได้ล่ะนะครับ ให้เราทำยังไง ไม่ยากครับ ให้เรากดลบทิ้งเลย ตรงนี้ปุ๊บ กดลบให้หมดเลยนะครับ แล้วก็รอเขา refresh ขึ้นมาใหม่นะ ซึ่งจะใช้เวลา สี่ นาทีนะครับ แต่ถ้าเลเวลเราสูงมากกว่านี้ อ่า เวลาที่รอก็อาจจะใช้เยอะขึ้นนะครับ อาจจะเป็น ห้านาที สิบ นาทีไปเลยนะ ถ้าเลเวลสูงขึ้นกว่านี้นะครับ ก็ประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ หลังจากเลเวลสิบเจ็ด ให้เราส่งไอ้นี่ด้วยนะ เรือ นะครับ นี่ตรงนี้ ให้เราส่งของเรือไปด้วยนะ เพราะว่าจะได้ อี พี เยอะ เพราะว่าไอ้ของพวกนี้บางทีเนี่ย มันจะ มีอีเวนต์นะครับ แบบส่งของแล้วก็ได้ อี พี คูณสองแบบนี้นะ มันจะได้ไวนะครับ เออ ประมาณนี้เนาะในการอัพเลเวลนะ แล้วก็ปลูกข้าวไปด้วยนะครับช่วงนี้ เพราะว่าข้าวใช้เวลาแค่สองนาทีได้หนึ่ง อี พี ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งช่องนะ ถ้าเราปลูกสิบช่องก็ได้สิบ อี พี เลยนะครับ ก็ถือว่าเยอะในช่วงแรกๆที่เราเริ่มเนาะ โอเค ต่อมาก็เป็นข้อที่สามและข้อที่สี่นะครับ ข้อที่สามก็คือการหาของพวกของอัพพวกนี้นะ ก็อย่างที่บอกนะครับ การหาของอัพพวกนี้ก็ต้องใช้ข้าวปลูกข้าวเป็นหลักเลยนะ เพื่อรอโบนัสเอาโบนัสจากตรงนั้นมานะครับ แล้วก็ข้อสี่ก็คือการหาของพวกไอ้พวกเลื่อยพวกระเบิดพวกนี้ก็เหมือนกันครับ ข้อสามข้อสี่ใช้วิธีเดียวกันเลยก็คือการปลูกข้าวรอโบนัสอย่างเดียวนะ ซึ่งเราก็เอามาไว้อัพคลังนะครับ อัพพวกยุ้งฉางโรงนาอะไรพวกนี้นะ ซึ่งก็จำเป็นมากๆเลยนะ สำหรับช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ข้อต่อมาคือเปิดหนังสือพิมพ์เลย อ่าหนังสือพิมพ์ผมขาวไปซะแล้ว ไม่เห็นนะครับ คือหนังสือพิมพ์เนี่ยจะมีจะมีคนขายของพวกอัพพวกนี้อยู่นะ แต่ว่าราคามันก็จะแพงนิดนึงนะครับ ซึ่งถ้าเรามีเงินพอที่จะซื้อได้ก็ให้รีบซื้อมาก่อนนะนะครับ ก็ประมาณนี้นะ หาจากหนังสือพิมพ์แล้วก็หาจากข้าวนะ โบนัสจากข้าวนั่นเองนะครับผม โอเค ส่วนข้อที่ห้านะ การหาเพชรแบบฟรีๆนะครับ การหาเพชรแบบฟรีๆมีวิธีเดียวนั่นคือ การทำนี่เห็นรูปบ้านไหม เห็นบ้านไหมฮะ ก็กดเข้าไปนะครับ นี่ผมได้รับรางวัลแล้ว ก็คือผมขายของได้ สองร้อย บาทละ จากร้านค้าตรงนี้นะ จากร้านค้าตรงนี้ ผมขายของได้สองร้อยบาทละ ซึ่งเราจะปลดล็อกมานะครับ อืม เราจะได้หนึ่งเพชรละเห็นไหม ก็คือมันจะมีหลาย quest นะ เราเราไล่ทำให้หมดเลย นี่ อันนี้ก็คืออันนี้ก็คือส่งของด้วยรถกระบะ ยี่สิบ ครั้ง เราจะได้มาหนึ่งเพชรแล้วเหมือนกันนะครับ ขายของให้ลูกค้าที่มาเยือนถึงที่ แปด ครั้ง ก็คือตรงนี้เลย นี่ เกรกมา เราก็ขายให้เลยนะครับ พอเราขายให้เราก็ถือว่าเป็นหนึ่งครั้งละ อืม นะครับ ก็ประมาณนั้นนะ ให้เราทำ quest พวกนี้ให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เพื่อที่จะเก็บสะสมเพชรนะครับ เพชรพวกนี้จำเป็นต้องได้ใช้เหมือนกันนะ ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าจำเป็นมากนะครับ แต่ว่า อ่า ก็เก็บไว้ก่อนก็ดี เพราะว่าบางทีของต้องใช้เพชรซื้อ เราก็ อ่า จะใช้เพชรซื้อเอานะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเพื่อนนะครับ ให้เราไปที่บ้านเกรกบ้างนะครับ ไปทำไมบ้านเกรก ก็คือให้เราไปซื้อของพวกนี้ นี่ที่ร้านค้าเกรกนะครับ แต่อันนี้ผมซื้อมาแล้วเนาะ บางทีเกรกจะขายของพวกระเบิดอะไรพวกนี้นะครับ ของที่จำเป็นที่เราต้องใช้นะ พวกครีม พวกอาหารสัตว์อะไรพวกนี้ให้เราซื้อมาให้หมดนะครับ เพราะว่าจำเป็นต้องใช้เนาะ พวกอาหารสัตว์อะไรพวกนี้นะครับ ข้อต่อมาคือให้เราหาสมบัติในบ้านเกรก ซึ่งเกรกจะ เอ่อ จะมีสมบัติอยู่เหมือนกัน แต่ว่าผมเพิ่งเก็บไปนะครับ น่าจะไม่มีแล้วแหละนะ เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามีหรือเปล่า จะเป็นกล่องสมบัติสีแดงๆนะครับ นี่เห็นไหมฮะ จะเป็นกล่องแบบนี้ปุ๊บนะครับ โอเค เราก็พยายามจะหาประมาณ สามสิบ นาทีหรือ หนึ่ง ชั่วโมงครับ เขาจะ refresh ขึ้นมาทีหนึ่ง อ่า แต่อันนี้เราจะไม่ได้นะ เราจะไม่ใช้เพชรเปิดล็อกกล่องนะครับ เพราะว่าผมมองว่าได้ไม่คุ้มเสียเนาะ แต่ว่าบางทีเนี่ยเราจะได้มาฟรีเลย ก็คือกล่องไม่ถูก ไม่ อ่า ไม่ได้ล็อกนะครับ ก็จะได้มาฟรีเลย ก็จะเป็นพวก อ่า ของอัปเกรดต่างๆเหมือนกันนะ อ่ะ ผมรู้สึกว่าเน็ตผมจะมีปัญหานะตอนนี้ โอเค ไม่เป็นไรก็จบกันไปแล้วนะครับ ทั้งหมด ห้า อย่างเนาะ ก็คือการหาเงินก็ใช้ข้าวนะครับ แล้วก็ขายข้าว หรือว่าขายวัสดุอัปเกรดนะครับ ก็ได้เงินเยอะมากเลยนะ ข้อสองก็คืออัพเลเวลให้ไวก็คือนี่ส่งของจากกระดานเลยนะครับ ถ้าเราส่งไม่ได้ก็คือลบทิ้งไป แล้วก็รอเขา refresh มา แล้วข้อสามกับข้อสี่ก็คือปลูกข้าวนะครับ หาของ อ่า หาของอัพปลูกข้าว เพื่อที่จะเอาโบนัสนะ มาอัพเกรดพวกนี้นะครับ อันนี้ผมก็แค่ขาดตะปูนะ ผมจะอัพเกรดได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ขาดอยู่สาม สองอย่างเลยนะครับ ก็จะอัปเกรดได้แล้วนะครับ ก็ให้เราปลูกข้าวแบบนี้ไปเรื่อยฮะ ขายข้าวสิบบาท แล้วก็ปลูกเรื่อยๆเรื่อยๆ ทำแบบนี้เรื่อยๆนะฮะ ก็จะอัปเกรดได้เองนะฮะ เออ ส่วนการหาเพชรก็ตรงนี้เลยนะครับ ทำความสำเร็จให้สำเร็จเนาะ โอเค ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะ ผมจะมาสอนอะไรอีก เราติดตามกันดูเลยครับ สำหรับวันนี้ก็ขอให้สนุกและเพลิดเพลินนะครับ Enjoy ครับผม